สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาที่ร้านเจไวท์นมสดนะคะ จะเอาสติกเกอร์ของ moomall นะคะ มาติดที่ร้านเจไวท์กันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะนะคะ ร้านเจไวท์นมสดนะคะ ก็จะอยู่ในพื้นที่ของห้างอยู่ตรงกันข้ามห้างเสรีสรรพสินค้าค่ะ ถ้าเรามาก็จะเป็นถนนคนเดินแบบนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เดี๋ยวจะถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นถนนของ เส้นของถนนเสรีห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็เราจะเจอโน่นร้านเจไวท์เราเจอแล้วค่ะทุกคน เจอแล้วเจอแล้วนะคะ ร้านเก่าแก่ร้านนี้เข้าร่วมแอพพลิเคชัน moomall ค่ะทุกคนนี่เลยจ้าเจไวท์นมสดนะคะ เราถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เข้าไปในร้านกันเลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆเรามาถึงร้านเจไวท์นมสดแล้วนะคะ ร้านที่เข้าร่วมกับแอปพลิเคชัน moomall ของเราค่ะ เป็น moomall Partner ถ้าร้านไหนนะคะ ที่เข้าร่วมกับ moomall ก็จะมีสติกเกอร์ moomall Partner แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านเลยนะคะ นี่เลยร้านน่ารักมากนะคะ มีเครื่องดื่มทุกสิ่งอย่างเลยทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะคะ ร้านน่านั่งมากนี่เห็นไหมคะมีมุมสวยงามมีเจ้าของร้านด้วยน่ารักมากเลยค่ะ มีขนมด้วย ถ้าใครเข้ามาที่ร้านนะคะ ถ้าไม่ทานเครื่องดื่มก็มีนี่กล้วยก็มีขนมก็มีค่ะทุกคน แล้วก็ในร้านน่ารักมากเลยค่ะ มีมุมนั่งแบบนี้ด้วยนะคะ นี่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันแบบนี้ ถ้าใครอยู่ที่ลำปางหรือว่าเดินทางมาลำปางนะคะ อยากทานกาแฟอยากทานนมสด อยากทานขนม แล้วก็มานั่งอยู่ในบรรยากาศดีๆนะคะ ให้มาที่ร้านเจ๊ไวท์นมสดได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ น่ารักมาก นี่ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยค่ะ มาช็อปมาใช้บริการที่นี่นะคะ นอกจากได้ส่วนลดแล้วยังได้แต้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะทำการชำระเงินนะคะ เรากินอาหารที่ร้านเจ๊ไวท์นมสดนะคะ ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน moomall เสร็จเรียบร้อยซื้อคูปองเรียบร้อยนะคะ เก้าสิบ บาท หนึ่งจุดหก เอ็ม พี นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ generate คิว อาร์ code ออกมานะคะ นี่ กดเข้าไปเลย มันก็เป็น e-voucher นะคะ แล้วก็กดคำว่าแสดง คิว อาร์ code นี่ทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเอา คิว อาร์ code ของทางร้านนะคะ นี่เจ้าของร้านค่ะ สแกน คิว อาร์ code เข้าไปนะคะ เพื่อรับกระตังค่ะทุกคน อ้าว เสร็จแล้วก็เข้าล็อกอินของร้านไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่ออยนะคะ นี่ก็ร้านก็จะรับตังค์พี่ก็ใส่ username ของ shop ไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะดึงเงินเข้าไปในระบบของร้านนะคะ
ตัวไหนกดตัวไหนไม่เคยทำ
ข้างบน user ก่อนค่ะ นี่เลย อันนี้ระบบหลังร้านจะเป็นอย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เราจ่ายตังค์อย่างนี้ปุ๊บนะคะ ก็จะเข้าระบบร้านอย่างนี้เลย ร้านก็จะได้รับเงินของเราเลยค่ะ